นิดนึงคือเน็ตมันตกผมเลยสื่อสารใครไม่ได้ เครื่องผมเลยนิ่งให้เหตุผลแค่นี้แล้วกันครับโดนครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ โอ เอส ฟาย Day เออ เห็นว่าไมค์มาคนเดียวแบบนี้ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหน เพราะวันนี้เรามากันแบบปาร์ตี้และเป็นปาร์ตี้จริงๆ คือมีแฟนคลับมีเพื่อนๆหลายคน request ว่าอยากเห็นชาว Online Station เนี่ยเล่นเกมด้วยกัน วันนี้เราเลยรวมกลุ่มกันมาเล่นเกมให้คุณผู้ชมได้ดูกัน เออ และเกมที่เราเลือกมาเล่นเนี่ยก็เป็นเกมที่แบบวัดความสมัครสมานสามัคคีได้ดีซะเกิน ก็คือเกม Among Us นั่นเองนะจ๊ะ ก็เป็นเกมที่วัดถึงเรื่องของความตลดตอแหลตดใต้น้ำกัน แต่บอกเลยว่าไมค์เนี่ยถ้าจะมีน้อยกว่าคนอื่น แต่ถ้าเกิดอยากรู้ว่ามีใครบ้าง เดี๋ยวเราให้เขาแนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ Zien Otto นะครับผมเย่เออให้ทำแบบนี้ไม่ได้ดิมันต้องแบบนี้เออผมจะทำให้เต็มที่นะครับวันนี้นะครับผมโอเคนะครับเฮ้
สวัสดีครับ ผม Dolly นะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมพร้อมมาก ๆ กับการลุยแก๊ง Among Us กับทาง Online Station นะครับ แต่บอกเลยว่าการโกหกของผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ แต่ผมไม่อยากเป็น Imposter นะ
ครับก็ Chamo คุงนะฮะ เอาจริงๆ ถ้าเลือกได้อยากเป็น Imposter นะฮะ ผมจะเก็บเซียนคนแรกก่อนเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมวันนี้จะมาเล่น Among Us หรือ Among Us นำเสนอนี้ผมภูมิใจนำเสนอนี้ ชื่อผม มันคือชื่อโบราณกาลของตัวผมเอง ถ้าผมเป็น crewmate ผมจะเป็นยอดนักสืบให้ดูฟันธง ไป เฮ้ยผมเป็นยอดนักสืบ
ตื่นเต้นอ่ะ
โอ้โห crewmate
ผมเป็นผู้รอดชีวิต
ชิบหายผมเป็น
อดฆ่าคนเลย
โอเค เดี๋ยวก็จะไปตามทางนะ มึงพี่โดนตามกูมา
ไปทางที่ quest น้อยๆก่อนดีกว่า
เซียนเนียนวะเนี่ยเฮ้ย
อืม
คือตอนนี้มันมีคนเล่นแค่ห้าคนนั่นหมายความว่าแบบเราสามารถที่จะแบบดูง่ายมากว่าใคร
ไอโม่มันตามผมเมื่อกี้ผมก็เลยแกล้งนะครับเดินดูโน่นนี่นี่นั่นนะครับผม
ว่าเซียนเป็นแน่เลย
รูดบัตรหน่อย ไม่ผ่าน เฮ้ย คนดีสีสังคมรูดบัตรสองทีก็ผ่าน
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ไอ้โดนอย่าเพิ่งไป อยู่เป็นเพื่อนอัพโหลดก่อนไอ้โดน
คุณใช่หรือเปล่าคุณใช่หรือเปล่า
อัพโหลดมันนาน
โอเค
Imposter คนเดียว เฮ้ยเซียนมันมาอีกแล้วตายไหมเนี่ยนี่ไง Oh no
เดี๋ยวแต่งนะ เซียนเดินผ่านไปเมื่อกี้ เอ๊ะเซียน ยังไงอะเซียน อย่า
แก้อะไรตรงไหนวะ
แน่มันจะโดดเว้นด้วย กูว่าเซียนแหละ ทุกคน ทุกคนช่วยด้วย
เฮ้ยเจอศพ
เฮ้ยเนี่ย Dolly Dolly อ่าเจอแล้ว
อุ๊ย มีคนตายแล้ว
มาฮะ
อ้าว
เจอผมเจอ
Chamo คุงตายอยู่ไหน
Chamo คุงตายอยู่ข้างล่างฮะเป็นแมปด้านล่างนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ใช่พี่อาร์ตไม่ใช่พี่อาร์ตแน่นอนเพราะพี่อาร์ตอยู่กับผมหลายทีมาก
ถูกต้องผมเดินเช็คคุณตลอดเวลา
แต่ผมบอกเลยว่าผมสงสัย Zien Otto ฮะเพราะว่าเป็นการฆ่าที่ช้ามากๆนะครับ
ทุกคนครับผมมีข้อมูลดีๆจะมานำเสนอ
เออยังไงยังไงสิยังไงสิ
ว่ามา
หลังจากที่ผมแยกทางกับ Dolly ไป
เออเออ
เออ
ผมเจอนายโอตาคุมูโซหนึ่งคน
เออเออเออ
เออ
ที่เดินเข้ามาห้องแอดมินแล้วเหมือนก้ำก้ำกึ่งกึ่งจะพยายามฆ่าผมเว้ย
อ๋อ
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอไอ discuss เนี่ยมันสามารถพูดแทรกกันอย่างนี้ได้เลยวะ
ได้ดี
ได้
พูดได้
ทรงดีว่ะทรงดีว่ะ
ไม่ผมผมต้องบอกว่าผมกำลังจะเห็นด้วยกับพี่ดนเมื่อกี้ว่าผมเห็นด้วยกับพี่อาร์ตเพราะเมื่อกี้ผมเดินผมกลัวผมเดินผมเดินวนอยู่กับพี่อาร์ตแล้วเฮ้ยเฮียแล้วคือยังไงวะ
คุณกลัวอะไรผมไม่เคยเจอคุณผมไม่เคยเจอคุณในแมปเลย
ไม่ผมจะไปเจอคุณได้ไงคุณไปอีกฝั่งหนึ่งผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับคุณหรือเปล่าเราโอ้ยบ้า
โอ้ไม่เนียนไม่เนียน
เซียนผมมีคำถามผมมีคำถาม
ว่า
ห้องสแกนเซียนเข้าไปแล้วหายไปไหนครับเพราะในนั้นมีเว้นครับ
เออ
กูไม่ได้หายไปไหนเลยกูก็เดินมึงอ่ะเดินลงไปทางขวาไอ้มึงเดินลงไปข้างล่างส่วนผมเดินขึ้นไปข้างบน
เซียนเข้าห้องสแกนหรือเปล่าผมบอกเลยผมมีคนดูเป็นพยาน
ไม่พอเข้าดิแล้วไม่จะเข้าได้ไงถ้าไม่เข้าผมก็จะไปเจอพี่อาร์ตได้ไงอ่ะ
นั่นไงนั่นไง
เออ
ใช่แต่ว่าผมมาเข้ามาหลังเซียนแต่เข้าไปปุ๊บไม่เจอใครในห้อง
ไม่เจอใครได้ไงกูเดินตามหลังมึงดกดกดกเนี่ย
เอาจะหมดเวลาไม่รู้กูโหวตละจะหมดเวลากูโหวตกูโหวตละ
อ่ะโหวตไปก่อนไม้เชื่อไปก่อนเชื่อไปก่อน
มันกูโหวต
เอาเวรกรรม
ผมเอาตำแหน่งจ่าสิบตรีพันโทร้อยเอกเป็นเดิมพัน
คือถ้าถ้าไม่ใช่เซียนเป็นพี่ไม้ชัวร์
เออจริง
เออยังไงเราก็ชนะเว้ยชนะ
เราเหลือกันอยู่สองคนไม่โดน
เอ็ดบ้าโ
แน่นอน
เห็นไหม
ห
เห็นไหม เห็นไหม
เย้
ไม่มันไม่สนุกเลยอ่ะ
มันไม่สนุกอะไรอ่ะ
คือแบบพอฆ่าได้คนหนึ่งมันจบเลยอ่ะ
มันง่าย เราต้องเข้าใจว่าเป็นมือใหม่แล้วเซียนไม่ค่อยได้ศึกษา
ลอยละจ้า
โอกาสที่เซียนจะได้เป็นซ้ำมันสูงมากๆนะฮะผมบอกเลยว่าผมจะไม่เกาะติดเซียนนะผม
ได้แล้วเว้ย
โอเค
นะฮะรอบนี้ผมเป็น crewmate เหมือนเดิมนะฮะเป็นยอดนักสืบ
ไปกับญาติสองคนไปกับญาติญาติจะเข้ามา
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไม่ทำ quest เหรอไม้
โอ้ปิดไฟก่อนเลยดีกว่า นี่ปิดไฟได้ฮะ
เฮ้ยมันปิดไฟมันปิดไฟ
กลัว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 
ใครดับไฟ
Imposter คนนี้เล่นเป็นครับมาถึงปิดไฟเลย
เฮ้ยไม่มาแก้ไฟกันหน่อยเหรอ
ตัดไฟนะแสดงว่าต้องเป็นคนเล่นเป็นนะฮะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นอ่ะเน็ตมันตัดเหรอ
ไอ้ไม้ไม่น่าใช่ไอ้ไม้มันเดินทำ quest โดยที่ไม่ได้สนอีโหนอีเหน่เลยไฟจะดับไฟจะเปิด
เดี๋ยวไปทำภารกิจก่อน
เอ่อแบบนี้เนี่ยไม่ประจวบเหมาะว่าเป็นพี่อาร์ตก็เป็นพี่โม่นะครับ
นี่ไงไอโมอยู่ที่ไฟไอโมซ่อมไฟ
ถ้าตัดไฟแบบนี้เป็นนะครับผมว่าพี่โม่แน่เลยนะครับพี่โม่
มีสองอย่างคือไอโมทำให้เนียนกับไอโมไม่ได้เป็น
อืมยืนเติมน้ำมันก่อน
ไอมาอย่านะอย่ามาฆ่านะ
พี่อาร์ตน่ากลัวมากอะเอาจริงๆปะโอ้ยมืดอีกแล้วอะ
อะไรครับเนี่ย
ไฟเจ๊งแล้ว
อืม
ไม่มีใครมาทำ quest ในห้องไฟเลยเหรอ
ไฟเจ๊งไฟเจ๊งยังคงเป็นไอโมกับไอโดนอยู่
ผมบอกเลยว่าพี่โม่ชัวร์ๆยังไงพี่ไม้
โอเค
พี่ไม้ใจเย็นๆก่อนพี่ไม้
ไอโมทำ quest ตรงนี้เหรอ
เงียบ
พี่ไม้อย่าตามผมมา
เฮ้ยมันมันอยู่กันเยอะจังวะ
มีสิทธิ์ที่เป็นไอโมหรือไอโดนวะ
พี่อาร์ตใจเย็นหน่อย
อะไรไอโดนไอโดนอะไร
ผมว่าพี่โม่ไว้ก็พี่อาร์ตเนี่ยชัวร์เลยนั่นไงเรา
อ่าอ่าอ่า ซี โอ ทู ซี โอ ทู
โอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่นี่ใช่ไหม
ไอโมยืนเฉยๆแล้วออกซิเจนหายเนี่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 ยอย่าอย่าไอโมไอโมอะไรผมอย่าไอโมอย่า จะทันแล้วอย่าอย่า
กูขยันกันยังอ่ะ
พี่โม่ฆ่าแน่เลย
อุ้ย
มึงกูตาย
อ้าวแต่กูฆ่ามายาทำไม report เองเลย
มีคนตาย
ฮัลโหลทุกคนผมเจอศพไม้
ผมบอกเลยว่าตานี้ไม่ใช่เซียนแน่นอนเพราะว่ามันมีการดับไฟเว้ย
อ่า
การที่การดับไฟเนี่ยแสดงว่ามันต้องคนเล่นเป็นเว้ย
ถูกต้อง
มันต้องคนเล่นเป็นคนเล่นเป็นเว้ยจริงๆแล้วไอไอเซียนมันโหวตเร็วไอเซียนโหวตเร็วจังอะเซียนโหวตใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซียนโหวตใครอะ
เซียนโหวตใคร
คือกูบอกเลยว่ากูไม่รู้ว่าใครกูโหวตไอ้ดน
อ้าว
อ้าวโหวตผมได้ไงวะ
นี่มันเซียนผู้ไม่ฟังข้อมูลใดๆ
เซียนฟังข้อมูลก่อนสิ
กูไม่สนใครตาที่แล้วแม่งเล่นกู
เฮ้ย
คุณแคนข้ามตา
ผมบอกเลยว่าพี่โม่พี่พี่โม่ report ตัวเองแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อะไรรอบไฟดับรอบแรกผมแก้อยู่พี่อาร์ตเห็น
อ่าไฟดับรอบแรกไอโมแก้จริง
เออ
แต่รอบสองผมแก้
เปล่าเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ของผมนะครับส่วนตัวคือเกิดเหตุการณ์มีปัญหานิดนึงคือเน็ตมันตกผมเลยสื่อสารใครไม่ได้เครื่องผมเลยนิ่งให้เหตุผลแค่นี้แล้วกันครับโดนครับ
ทุเรศทุเรศที่สุดผมบอกเลยว่าพี่พี่อาร์ตเนี่ยก็น่าอันตรายเพราะว่าเมื่อกี้ผมเจอพี่อาร์ตใกล้ๆพี่ไม้นะผมพยายามหนีพี่ไม้อยู่แล้วพี่ไม้ก็จะเดินจะเดินตามผมมานะแต่ผมหนีพี่พี่ไม้อยู่แต่ผมมาปะพี่อาร์ตไงผมก็เลยกลับที่เดิมอ๋อผมผมว่าผมผมผมสงสัยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนสงสัยใครนะ
ผมโหวตแล้วผมสงสัยพี่โม่เนี่ยแหละ
ไม่ใช่ดิผมเป็นคนเจอศพ
ก็คุณ report ตัวเองอะ
จะบ้าเหรอคุณนั่นแหละอย่ามาโบ้ยความผิดผม
อ่ะเอาแล้วครับ
เฮ้ยเยี่ยมันเสมอเอามึงก็เล่นใหม่ดิ
โอ้โหไม่ใช่แล้วโอ้โหเซียนโดนเป็นแน่เลย
อีโมตอแหลมากอีโมฆ่ากู
เรารอดมาได้ครับ
ผมว่าพี่อาร์ตนี่แหละชัวร์เนี่ยแม่งเดินตามกูมาแล้วเนี่ยไอ้
ไปกับไอโดนเนี่ยไปกับไอโดนเนี่ย
ไอ้ ไอ้อาร์ต
ไปกับไอโดนเราชัวร์กว่าใช่ไหมโดน
ไอ้ มึงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
นะเพื่อนกันเราไม่ทิ้งกันเว้ย
ไปแล้วครับผมว่าพี่อาร์ตเป็นชัวร์นะทุกคน
หากวันไหนเจ็บเพื่อนก็เจ็บฉันก็เจ็บเหมือนเธอ
แหมเดินเก่งเดินเก่ง
นี่ผมเดินตามพี่อาร์ต
ไอโมมาแล้วทุกคนไอโมมาแล้วไอโมมาแล้วไอโมอย่า
เราเนียนเราซื้อใจ
ไอโมเดินตามผมเว้ย
นี่ไงแล้วเราไปแก้ออกซิเจนด้วยกัน
อุ้ยอุ้ยผมเกลียดไอ้ quest สไลด์นี่มากเลย
โอ้ต้องไปก่อนต้องไปก่อน
มันแก้ไหมเออมันจะแก้ไหม
แต่ผมกดช้าหน่อยศูนย์หกเย้เรียบร้อย
ไอโมแก้ โอ ทู
คือตอนเนี้ยคนที่เป็น impostor คือคนเล่นเป็นนั่นหมายความว่ายากมาก
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยตอนนี้ผมเริ่มลังเลว่ะ
คุณมาดีครับคุณมาดีครับ
ว่าแต่เซียนไปไหนอ่ะ
คือตอนนี้มันมีคนไอโมซื้อใจผมสองรอบไอโดนซื้อใจผมรอบหนึ่งแต่ตอนเนี้ยอย่าไอโมไอโมมึงดูไรไอโม
เราต้องการให้เซียนตาย
ไม่เจอใครเลยครับ
ปิดไฟว่ะ
ผมเหลืออีกแค่ quest เดียว
แม่อีโมก็เดินเก่งเนาะ
โอเคโอเค
ต้องดูว่าใครอยู่ห้องซ่อมไฟ อุ้ย นี่ไงโมจริงด้วยโมจริงด้วย
ไปไปพวกเราไปอุ้ย
ชัวร์
เซียนเซียนกับตาเลยมึงเซียนกับตาเลย
จริงปะเนี่ย
เซียนกับตาเลยเซียนมีอะไรจะพูดไหม
แล้วไอเซียนตัดไฟแต่ต้นลมเป็นด้วยเหรอ
<laughs> โดน
อะไร
เชื่อใจกู
อะไรแย่ไม่เนียนเลยเซียน
คนที่พูดเยอะสุดอะแม่งคือคนร้าย <laughs> กูกดแล้วเรียบร้อย ไม่ใช่กู
bye bye
อืม
ไอ้โม่
นี่ไงแพ้แล้ว
อีโมนมาก
โอ้นี่ไงชัดเจนอยู่ไอ้โดน
<laughs> เย่เป็นลูกเรือ
รอดอ่ารอดอีกแล้วจ้า
เอ้ยผมเป็นนักสืบอีกแล้วว่ะทุกคน
ผมรอดอีกแล้วนะครับผม
รอบนี้ผมจะยังไม่ทำ quest ดีกว่า
โอ้และไอ้ผมเป็น impostor
ถ้ามีการดับไฟเนี่ยรับรองว่าไอเซียนทำไม่เป็นแน่นอน
เว้ยมากันเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะ
ตามเซียนกับมาดีกว่า
คือพอพอจำนวนคนน้อยผมไม่แน่ใจว่าการ stick ติดด้วยกันเนี่ย
แต่ผมไม่มี quest ห้องนี้นะฮะ
แม่งจะมีอะไรดีไหมไอโมอย่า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 
พี่อาร์ต
อันนี้เราทำไม่เป็นน่ะทำไงอ่ะ
ดาวน์โหลดไฟล์
ไหนดูกล้องสิ
แต่มันไม่ทำอะไรนะ
เกมที่สองผมดันไปเล่นกวนประสาทเสียเฮ้ยเฮ้ยพี่อาร์ต
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าแบบ เซียน นี่ไง
อาร์ตกับเซียนนะไม่ต้องเดินตามผมมาไอเซียนไอเซียนเซียนไอเซียนไอเซียน
เฮ้ย
อุ้ย
ไอเซียนไอเซียนฆ่าเมื่อกี้ไอเซียนฆ่าไอเซียนฆ่าเห็นเห็นเลยไม่เห็นเห็นคาตา
<laughs>
คัง
ใจเย็นพี่ต้องใจเย็นกว่านี้
ใจเย็นตรงไหน
ห้องไฟไอเซียนฆ่าที่ Zatoshi ห้องไฟด้านล่างมุมซ้ายล่างเลย
หรอ
ไม่อยู่ซ้ายแต่ไม่ไม่เห็นใครเลย
เดี๋ยวไอ้โดนหางตากูตอนที่มึงเดินกูเห็นสีเขียวมึงเดินไปมึงหรือเปล่า
ใช่ผมเดินสวนกับพี่อาร์ตพอดีเว้ยผมว่าหนีพี่อาร์ตอยู่เว้ยแล้วพี่อาร์ตเดินไปทางเดินไปทางนั้นเว้ยแล้วก็เจอเซียนเว้ยแล้วผมอ่ะดันเอาไฟอ่ะให้มันส่องส่องเห็นตรงมุมเซียนอ่ะแล้วมันเลือดมันกระฉูกมาพอดีเว้ย
ไม่มึงจะมาเห็นกูได้ยังไงก็มึงเดินเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเงาเงาขอโทษนะแสงกับเงาเนี่ยมันสะท้อนกันมันมองเห็นด้วยเหรอวะ
มองเห็นดิมันเลือกได้
เออ
เอาเหรอเอาแล้วงี้แล้วหมายความว่าไงงั้นอาจจะไม่ใช่กูหรือเปล่า
ใช่สิก็เมื่อกี้อยู่กันสามคนแล้วพี่อาร์ตตายมันจะเป็นใครไม่ได้เรา
อ้าวถ้างั้นก็ไม่ใช่กูดิเพราะว่ากูคือกูมองไม่เห็นนะกูกูยังกูยังไม่เห็นศพพี่อาร์ตด้วยซ้ำ
ก็คุณเป็นคนฆ่าคุณจะเห็นได้ยังไงอะ
แล้วกูจะไปฆ่าได้ยังไงก็กูกูปาดไปกูเห็นแต่มึงแต่กูไม่เห็นพี่พี่อาร์ตอ่ะ
ไม่รู้
หรือเราจะข้ามก่อนดีไหม
เออไมค์ก็ไม่เห็นว่าไมค์อยู่คนเดียวอ่ะไมค์อยู่คนเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยเชื่อผมสิ
เรา skip ก่อนเราไม่เชื่อ
อ่ะข้ามก่อนยังไม่เชื่อเรายังไม่เชื่อ
เอางี้ดนกับเซียนใครตายเราสงสัยคนนั้นคน
โอเคได้
ไอเซียนมีโหวตกูกลับเลยนะไอเซียน
แต่ผมว่าอาจจะเซียนมั้ง
เดี๋ยวเราจะตามพี่ดนไป
อ่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมทำ quest ได้อย่างสบายใจเลย
ผมไม่กลัวนะครับนี่ครับผมไม่กลัวครับตอนนี้อยู่กับพี่ไมค์พี่โม่ผมไม่กลัวเลยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ใช่แน่นอนนะฮะ
โอ้ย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 ทำไมบังคับแล้วมันติดติด
พอเราเป็นผีเนี่ยเราก็จะดีอย่างคือเราทำ quest สบายอยากทำอะไรก็ทำ
คือภารกิจมันโอ้ยจะกูปูโซ
ถ้าเกิดการ discuss กันอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าชัวร์นะครับผม
เฮ้โห quest ห้องไฟสองอันเลยไม่อยากเข้าเลยกลัว
อืม
เห็นปะ
นี่ไงไอ Zien Otto นี่ไงไอ Zien Otto อุ้ย
อุ้ย
มีศพครับผม
เรียบร้อย
อ้าวพี่ไม้ตายนะฮะเมื่อกี้ผมเจออยู่ที่ด้านบนพี่โม่ฮะพี่โม่ต้องเชื่อผมนะผมบอกเลยนะเมื่อกี้เราได้เจอกันอยู่ที่ด้านบนนะเอ้ยอยู่ด้วยกันสามคนนะพี่โม่
อ่าเซียนมีอะไรพูดไหม
กูไปทางขวากูพูดได้แค่นี้
<laughs> แต่เซียนไม่ไม่รู้อะไรเว้ยเพราะว่าพวกเราอยู่กันสามคนเว้ย
ไม่กูก็กูกูกูไปของกูทางขวาก็กูไม่รู้อ่ะมันมันมันยังไงอ่ะคือพวกมึงไปด้วยกันเหรอ
ใช่พวกเราอยู่กันสามคนเว้ย
อยู่ด้วยกันพักหนึ่งแล้วก็แยก
อ้าวไม่กูกูไม่รู้เพราะกูอยู่ทางขวา
อ่าใช่ผมเห็นเซียนไปทางขวาเอาเอาตรงๆตอนเนี้ยห้าสิบห้าสิบ
จะห้าสิบห้าสิบได้ไงมันอยู่ด้วยกันไอ้โม่มันต้องเชื่อกูแล้วกูสาส่งซิกเดินวนๆมึงตั้งหลายทีมึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
คุณเลี้ยงไข้ผมหรือเปล่า Dolly
เลี้ยงก็บ้าแล้วกูไม่มีทางเลี้ยงหรอกกูบอกเลยว่า
กูบอกเลยนะคนพูดมากสุดคือคนใช่เหี้ยเรื่องเนี้ย
ไม่ต้องเลยไอ้ไอ้เซียนมึงปูไว้อะมึงปูตั้งแต่งวดที่แล้วมึงมาบอกว่าคนพูดมากสุดใช่มันไม่มีทาง
อ่ะไม่คืองี้ในมุมมองผมอ่ะมันก็เป็นไปได้เว้ยตรงที่ดนมันพยายามโบยเซียนเพราะว่าคือเซียนอ่ะเหมือนคนเล่นไม่เป็นแล้วแบบไม่ได้ปิดฟงไม่ได้ปิดไฟหรืออะไรเลยอ่ะ
ก็กูทำไม่เป็นน่ะ
คือคือตอนแรกผมอยู่กับไมค์กับดนนั่นแหละแต่ผมแยกออกมาทำ quest ผมในห้องไฟ
อ่า
เออแล้วสักพักก็มีดนเป็นคน report อีกแล้วอ่ะ
ก็ผมเจอพอดีเมื่อกี้ผมจะขึ้นไปทำ quest พี่ไมค์อะตายตรง quest ผมพอดีเป๊ะเลย
ไม่รู้ผมเชื่อสัญชาตญาณผมผมโหวตดน
ไอเซียนสิ
เชื่อกูเชื่อกู
ไอ้โม่
โน่เราแพ้แล้วเราแพ้แล้ว
เสียนไม่โหวต
เอ้ากูกดโหวตไปแล้วนะ
ไม่รู้
โอ้อย่างนี้เราเจ๊งเลยฮะ
คือตอนนี้คนที่ตายอ่ะก็คือดิฉันกับพี่อาร์ตผู้ที่ไม่มีโอกาสได้พูดอะไรเลย
ตอนนี้ไอ้โม่เชื่อว่าไอ้โดนกำลังใส่ร้ายเซียนที่เล่นไม่เป็นเลย
ดูกันว่าอันนี้เราตามพี่โดนอยู่นะว่า
อ๋ออ่ะเฮ้ยมันกดว่ะ Emergency ว่ะ
มายังไงโหวตใหม่
ไม่รู้ผมยังความเชื่อเดิมนะพี่โม่เชื่อผมว่ามันคือไอเซียนนะฮะจริงๆ
จริงเหรอ
ไอเซียนเป็นคนเซียนเป็นคนฆ่าผมครับมึงโหวตไอเซียนเนี่ยชนะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มึงอย่าให้แพ้
ไม่คือตอนเนี้ย impostor ถ้าฆ่าคนใดคนหนึ่งเราแพ้เลยนะ
รู้เมื่อกี้ผมจะกด emergency เลยอยู่แล้วแต่ว่าผมเอ้ยผมไปทำ quest ต่อหน่อยดีกว่าอะไรเงี้ย
คุณคุณทำ quest อะไร
เมื่อกี้ผมไปดาวน์โหลดไฟล์มา
เหรอ
เออก็มุมตรงนั้นก็มีแค่ดาวน์โหลดไฟล์ป่ะหน้าห้องอะ
ได้ผมเชื่อคุณผมโหวตเซียน
โหไอ้ไม่ใช่ประเด็นคือกูไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำกูรู้แค่ว่าไอ้ที่แก้ปัญหาใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนกูก็เอาตรงนั้นไว้ก่อนเพราะกูไม่รู้ว่ามึงหรือมันแต่กูมั่นใจว่าเป็นไอ้ดนแน่ๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะผมโหวตเซียนแล้วอ่ะผมอาจจะแพ้ก็ได้
ไม่เสียค่า Zatoshi ต่อหน้าต่อตาผมเว้ยแม่งชัดเจน
โอ้ยไม่รู้อะไรเลยตาเนี้ยผมเหมือนคนโง่เลยอ่ะ
ใช่ จบแล้ว
เซียนใช่ไหม
มันจบแล้ว มันจบแล้ว
เย้
โถ่เอ้ย
ไอเซียนโธ่
เซียนแม่งฆ่าผมต่อหน้าไอ้ดนเลย
ลา
อ่ะโอเคนะฮะก็นี่ก็เป็นแบบว่ามาเล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันแต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีโอกาสจะมาเล่นเกมให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแน่นอนอย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าเกิดว่าแค่ก็ subscribe นะคะแล้วก็ โอ เอส ฟาย day มาทุกวันศุกร์ห้าโมงเย็นนะจ้าหุ่มไม่ค่อยได้ปิดรายการ โอ เอส ฟาย Day ทำตัวไม่ค่อยถูกโอเคสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะจ๊ะสวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย